โย่สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ก็ท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะ ก็นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันกับ FIFA ONLINE 3 เหมือนเดิมนะฮะ ก็ตอนนี้ใช่ไหมมันมีบอลยุโรปนะครับ แล้วก็โคปาอเมริกาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ไม่ต้องจำไม่ผิดหรอกมันก็มีอยู่เนี่ยนะครับผมก็เขาก็มีอะไรให้เล่นมากมายนะ อย่างเช่นตอนนี้ก็มี Match Up ใช่ไหมล่ะนะครับ แต่คลิปนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ คือเราจะมาเปิดการ์ดกันนะครับ ที่แรกเชลเป็น cash นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวขอทายผลนิดนึงแล้วกัน นะครับอะไรเนี่ยอีกัวดอร์เตะกับเปรูนะฮะ ประเทศนี้ไม่ผู้หญิงไม่น่าจะมีลูกได้นะครับทำไมเหลือก็อีกัวดอร์ไงนะฮะไม่ใช่แล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะโอ้อย่าดราม่านะ <laughs> เดี๋ยวโหวตไปสี่แล้วกันนะครับอีกัวดอร์ผมเชียร์อีกัวดอร์แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะก็ตามนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็กดโหวตยังไงอ๋อตามนี้ได้เลยนะครับอ๋อได้ นะครับแล้วก็ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นแลกเชลเป็น cash อีกแล้วนะฮะก็ความจริงเนี่ยเรากลับมากันอยู่กับ ID ที่ผมถ่ายทำไป2 episode ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าผมจะไม่เติมนะฮะแต่ผมมานั่งคิดไปมานะครับคือผมจะเติมเฉพาะตอนมันมีเปิด cash ละกันนะครับแต่ว่าผมจะลด ID ที่เป็น ID ของเพื่อนผมไปเพราะเพื่อนผมไม่ค่อยได้เล่น นะครับผม โอเคนะฮะก็นี่นะครับของขวัญโปรโมชั่นเติมเงินเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็น คัดนักเตะ EC นะครับ200 ชื่อ 3 ชิ้นนะครับผมEC ก็ยุโรปกับ โคปาอเมริกานะฮะ E ก็ยุโรปนะฮะ C ก็โคปาอเมริกานั่นเอง อ่ะ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคมาต่อเลยครับนะฮะตะกี้หมาหลังบ้านมันหอนนะฮะก็นึกว่ามันจะหอนยาวเสียงแล้วมันจะแทรกเข้ามา <laughs> โอเคนะครับอ่ะแพ็คอยู่นี่นะฮะสำหรับคัดนักเตะ EC 200 ชื่อนะครับผม มานะครับเรามาเปิดกันเลยนะฮะโอ้โหราคาเวอร์มากราคาเวอร์มากครับนะฮะอันนี้หลุยโซเลสตัวละ200 ล้าน นะครับลองมาเป็นพอลพ็อกบานะครับดาบิดอาราบาแกเรตเบล อิบราเงี้ย5ตัวแรกนี่แพงมากนะครับโดก็แพงครับ10ชื่อแรกเนี่ย นะครับ ฮะโอ้ยแต่ดูแล้วที่น่าใช้น่าจะเป็นหลุยโซเลสกับพ็อกบานะครับเนี่ย แต่เขาบอกว่าแกเรตเบลก็เทพครับนะฮะก็ไม่แปลกใจเลยนะแบกทีมชาติเวลไว้คนเดียวนะครับเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมเอาใครก็ได้นะครับที่เกิน10ล้านขึ้นนะครับผม ID นี้ก็เป็น ID ที่ผมบอกไปว่าผมจะกะจะไม่เติมอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเรามาเติมเฉพาะตอนแรกเชลเป็น cash นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดอีก ID หนึ่งที่เป็น ID หลักนะครับซึ่งไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ <laughs> นะครับย้ายมาเล่น ID นี้แล้วซะงั้นนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับใบแรกนะฮะมา ใบแรกต้องเทพอยู่แล้วนะฮะ top 200นะครับ top 200อย่างต่ำสุดนี่ใครวะเนี่ย ริคาโดคาวาโยนะฮะโอ้โหซิโซโก้อเล็กซานโดนะครับมา ล้านขึ้นใบแรก ใครวะเนี่ย กินเน็ก โอเคไม่ว่ากันใบต่อมาเลยแล้วกัน ฮึบ เอมโบโรไอสัตว์เงียบกริบ โอ้โหไอดีดีมันไม่มีดวงหรือไงวะเนี่ยอีกใบมา โมลาต้าสัตว์แสงไม่ออกสักตัว โอ้โหเย็ดเค เดี๋ยวพวกของพวกนี้ดองไว้เปิดอีกทีตอนเลเวล60เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูอีก ID หนึ่งครับ โอเคมาอยู่ที่ ID หลักกันหลังจากที่ ID ที่แล้วแม่งกริบจริงๆแม่งเงียบกริบเลยอ่ะไม่มีแสงสักนิด นะฮะเราแม่งจะดวงซวยขนาดนั้นเลยเหรอวะนะฮะ <laughs> เฮ้ยนี่มันดวงซวยเกินไปแล้วนะเว้ยจริงๆครับดวงซวยไปแล้วจริงๆ คือ200ชื่อคุณ200ชื่อมันต้อง มีแสงบ้างปะ เฮ้ยอะไรวะผมไม่เข้าใจว่ะผมไม่เข้าใจจริงๆดวงเราเกิดอะไรขึ้นกับดวงเรา แปลกนะครับ <laughs> โอเคมานะครับอย่างน้อยแสงสักใบก็พอนะครับไอดีหลักแล้วนะขอร้อง ถ้าแสงไม่ออกนี่กูไปเติมเปิดไอดีเพื่อนด้วยนะเนี่ย <laughs> โอเคมาใบแรกครับ กอเซ่ ค่อยดีขึ้นมาหน่อยไม่เคยรักกอเซ่เท่าวินาทีนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ยถึงแม้เขาจะหำตุงไปหน่อยก็ตามนะฮะ <laughs> ใครไม่เคยเห็นก็ไปหาภาพดูซะนะครับ <laughs> โอเคมาใบต่อมาครับ นี่แหละมันต้องไอดีหลักมันต้องอย่างนี้ ไอ้เหี้ยโอ้โห ขออภัยในความหยาบครับ ไอดีลงแม่งคือกะจะแบบผมก็คิดมันเป็นไอดีกีที่มันเล่นขำๆนะฮะอย่างน้อยเอาได้นักเตะไปก็ช่วยได้เขาเรียกอะไรขายแล้วเอาเงินมาพัฒนาทีมได้แม่งไม่ได้อะไรเลยไง โอ้โหได้มาซิยาวครับนะฮะนี่โอ้โหจากมาซิยาวแอนด์เดกอาร์ยูไนเต็ดนะครับ โอเคมาเปิดใบต่อมาครับนะฮะ ฮึบ มัสเคลาโน มันต้องอย่างนี้โอ้โหมีแสงไม่เคยรักแสงไม่เคยรักตัวราคา1 ล้านมาขนาดนี้มาก่อน <laughs> มัสเคลาโนครับโอ้โหอดใจไม่ไหวว่ะเดี๋ยวต้องไปดูไอดีเพื่อนแล้วว่ามีแคสเหลือไหมเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาครับ เฮ้ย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 แม่งมีเชลเหลือว่ะ <laughs> มาแรกเลยนะครับโอ้โหคราวนี้เราเปิด9ใบเลยนะปกติทุกคลิปเปิดแค่3เอ้ยแค่6คราวนี้เปิด9ใบเลยนะครับแม่งหัวร้อนจากไอดีแรกไงนะฮะหัวร้อนจริงๆ <laughs> มานะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเอาแม่งตั้งแต่อาร์เซนอลให้เพื่อนนี่แหละแต่โอซิลเนี่ยน่าสนใจมากพี่แกมาติกโอซิลนะฮะเดี๋ยวต้องลองดูเผื่อจะได้นะครับมาใบแรก เวลเบกไอสัตว์ติ่งอาร์เซนอลอาร์เซนอลมาเลยอาร์เซนเวลเบกนะครับ มา <laughs> โอเคใบต่อมาครับ กุนโดกันนะครับกุนโดกันตอนนี้ก็มาอยู่แมนซีแล้วนี่ นะครับคงแก้ในอนาคตแล้วมั้งนะครับ โอเคใบต่อมาครับ แม่งโอ้โหทุก ID แม่ง ID ดีกว่า ID ที่และ ID แรกเว้ย <laughs> นะครับได้ลูนี่มานะครับ นะครับ ก็ขายไปเลยนะฮะเจ้าตัวไม่ได้เก็บไว้อยู่แล้วนะครับเจ้าตัวจะเน้นเก็บทีมแต่อาร์เซนอลนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะใครเปิดได้อะไรหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับนะฮะแลกเชลเป็นเคสแล้วโอ้ยแล้วแลกเชลเป็นแคสทั้งหน้านะฮะจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับชอบก็กดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับปุ้ยปุ้ยจุ๊บจุ๊บ